สวัสดีครับ เรามาพบกันเป็นครั้งแรกกับผมเชฟอิกที่จะมาดูแลความอร่อยในช่วงอร่อยหลุดโรคครับ โจทย์แรกที่ได้รับในวันนี้ครับก็คืออาหารที่กินแล้ว burn ถามคุณหมอมาแล้วครับ อกไก่นี่แหละครับ นี่กินแล้วช่วย burn ครับ หลายคนคงทราบอยู่แล้วครับว่าอกไก่เนี่ยมีประโยชน์ยังไงแล้วก็สามารถทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู เราก็เลยจะนำเสนอเมนูที่ ทำง่าย อร่อยชัวร์ที่สำคัญดีต่อสุขภาพครับกับเมนูนี้ อกไก่ต้มซุปเห็ดหอมครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะฮะก็คือตั้งหม้อครับจุดไฟ ใช้น้ำเปล่าครับ เติมลงไปเลย อันนี้อาจจะต้องเติมเยอะกว่าปริมาณที่เราต้องการนะเพราะว่าน้ำก็จะระเหยเวลา เดือดขึ้นครับ ระหว่างรอให้น้ำร้อนนะฮะเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันครับ เคล็ดลับง่ายๆครับ ผักที่สุกยากใส่ลงไปก่อนแครอทเนี่ยถ้าสะอาดไม่ต้องปอกเปลือกเพราะเปลือกของเขาก็มีวิตามินครับ หั่น ให้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใหญ่เกินไปเนี่ยกว่าจะสุกผักทุกอย่างเละหมดแล้ว เละเกินไปแครอทเล็กเละก่อน อ่าแล้วก็หั่นแล้วก็ใส่ลงไปเลยระหว่างน้ำที่ยังไม่เดือดนะเพราะว่าเราต้องการให้รสชาติของ แครอทเนี่ยออกมา เหมือนเป็นการสกัดรสชาตินะครับ เอาละครับแครอทใส่ลงไปแล้วต่อไปก็คือ หัวหอมครับ หั่นครึ่งเลย ตัดรากออกก่อนนะครับ เราก็จะหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับเพราะหัวหอมเนี่ยเละง่ายนะฮะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึง ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย แครอทหัวหอมใส่ลงไปแล้วต่อไปครับ เห็ดชิทาเกะของเราหรือเห็ดหอมนั่นเองนะเอาโคนออกครับเพราะโคนเนี่ยมันจะมี เนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างแข็ง ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ผักก็อยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้วน้ำยังไม่เดือดเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับพอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยฮะรสชาติของเขาก็จะค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดวิธีนี้ทำให้เราไม่ต้องใส่พวกผงชูรสครับ วัตถุดิบต่อไปที่เราจะใส่นั่นก็คือเปลือกส้มนะนี่ก็เป็นเปลือกส้มที่เราสามารถ หาได้ทั่วไปร้านของชำซุปเปอร์มาร์เก็ตครับนี่จะให้ สร้างมิตินะฮะในรสชาติของซุปของเราจะออกเป็นสไตล์จีนๆหน่อยเพราะว่าส่วนผสมในเปลือกส้มเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องเทศจีนนะฮะไม่ต้องเยอะครับเอาแค่กลิ่นนะฮะผมใส่ประมาณประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราหั่นไก่กันครับ อกไก่ครับส่วนที่ลีนหรือว่าไขมันน้อยที่สุด ในไก่ ข้อดีของเขาครับนอกจากลีนแล้วหรือว่าไขมันน้อยแล้วเนี่ย เนื้อนุ่มครับเวลาสุกแล้วนะไม่เหนียวเหมือนสะโพกเหมือนน่องครับนะเพราะฉะนั้นอกไก่ก็เหมาะครับ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วครับพอผักเริ่มสุกนะก็จะมีฟองขึ้นมาเล็กๆอย่างนี้ก็ก็ตักออกได้ครับเพื่อให้น้ำซุปใส โอเค เริ่มกลับมาเดือดอีกแล้วทีนี้จะเติมความหวานของไก่ลงไปด้วยครับ ค่อยๆใส่ลงไปเลย เวลาใส่ไก่นะฮะอย่าคน เพราะว่าถ้าไก่ดิบอยู่เนี่ยเราไปคนมันจะทำให้น้ำซุปคาวครับ สีสันนี่สวยงามมากครับเพราะว่า มีสีของแครอทที่เป็นสีส้ม มีสีของเอ่อเห็ดหอมนะฮะที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีสีขาวใสๆของหัวหอมบวกกับอกไก่ครับขาวๆที่เพิ่งลงไปนี่ก็โหดูหน้าตาน่าทานหลาย texture หลายเนื้อสัมผัสครับรวมกันอยู่ในหม้อเดียวกัน ผักก็เริ่มสุกแล้วไก่ก็เริ่มสุกแล้วกลิ่นนี่หอมมากเลยนะ ขอชิมเป็นครั้งสุดท้ายนะเพราะว่า ก่อนที่เราจะปรุงเนี่ยเราต้องเช็ครสชาติก่อนว่า มันเป็นยังไง หวานมากเลยครับ หวานหอมเอ่อกลิ่นของเปลือกส้มกับเห็ดหอมเมื่อกี้นะ ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำปลาเนี่ยก็จะให้ความเค็ม แต่ว่าซีอิ๊วขาวเนี่ยก็จะให้ความเอ่อเค็มแบบหวานกลมกล่อม โอเค ปรุงด้วยพริกไทยขาว ถ้าชอบก็ใส่เยอะๆเหมือนผมนะ เนี่ยครับสังเกตครับว่าแครอทเนี่ย จิ้มได้แล้วครับนุ่มกำลังพอดีนะฮะแต่ว่ายังไม่เละไป ถ้าเละไปเนี่ยเดี๋ยวน้ำเราจะขุ่นซะก่อนครับ ขนาดนี้นี่เหมาะเลยครับ โอเค สุดท้ายเราก็จะใส่ ผักชีไปเพื่อความหอมนะฮะฉีกเล็กน้อยเพื่อให้กลิ่นออก พร้อมเสิร์ฟครับ สำหรับการทำอาหารง่ายๆอยู่บ้านนะครับถ้าเราเติมศิลปะลงไปอาหารของเราก็จะดูสวยงามสร้างสรรค์แล้วก็น่ารับประทานครับ สำหรับทิปส์ในวันนี้นะครับเวลาเราใส่เนื้อไก่ลงไปในซุปอย่าคนนะครับเพราะว่าถ้าเราคนเนี่ยซุปจะไม่ใสจะมีตะกอนขึ้นมานะครับแล้วก็กลิ่นก็จะคาวด้วยสำหรับแครอทครับถ้าเรามั่นใจว่าสะอาดปลอดภัยไม่ต้องปอกเปลือกครับเพราะว่าเปลือกแครอทเนี่ยก็มีคุณค่าทางอาหารอยู่เหมือนกัน รับรองครับว่าเมนูเพื่อสุขภาพของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป คุณผู้ชมคงเคยได้ยินข่าวลือมาว่าเนื้อไก่ที่เรารับประทานอยู่เนี่ยใช้สารเร่งโตทำให้ผู้หญิงอกใหญ่ขึ้นหรือว่าทำให้ร่างกายเด็กมีการเจริญเติบโตก่อนวัยอันควรเพื่อที่ทำให้เรารับประทานเนื้อไก่ให้สบายใจได้ยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปถามนักวิชาการกันดีกว่าครับ
เพื่อไขข้อสงสัยว่า ไก่มีสารฮอร์โมนเร่งโตหรือไม่ เรามาฟังข้อเท็จจริงจากดรยุวเรศ เรืองพานิช ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตรกันดีกว่าครับ
ในส่วนของไก่เนื้อที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้ต้องเรียนว่าเราไม่มีการใช้ในส่วนของฮอร์โมนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตเราแบ่งองค์ประกอบการผลิตออกเป็นสามส่วนที่สำคัญด้วยกันซึ่งถ้าจะมองในแง่มุมแรกเลยก็คือเรื่องของพันธุ์เนี่ยเรามีการพัฒนาค่อนข้างสูงมากเจริญเติบโตได้ค่อนข้างรวดเร็วในส่วนของการผลิตอาหารเราก็สามารถที่จะมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายที่เราใช้ในการผลิตอาหารเพื่อให้สัตว์สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ในเรื่องของการจัดการเนี่ยระบบการเลี้ยงณปัจจุบันก็เป็นระบบที่เอื้อให้สัตว์สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในระยะเวลาที่สั้นโดยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วก็มีความเสี่ยงน้อยต่อการเกิดโรคในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนเนี่ยต้องต้องเรียนว่าค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งในส่วนของฮอร์โมนเร่งการโต
ทีนี้ท่านผู้ชมก็คงจะอิ่มอร่อยกับเมนูสารพัดไก่ และสามารถทานเมนูไก่จานเด็ดของเชฟอีกได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมคงกินไก่ได้อย่างสบายใจกันแล้วนะครับก็ยังมั่นใจได้ว่าสะอาดและปลอดภัยครับ ครั้งหน้าอีกจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมานำเสนออีกก็ต้องติดตามกันครับในช่วงอร่อยหลุดโรค